สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafann จ้า พ้อกันอีกแล้ว นี่ค่ะ มาเด้อ มากินกาแฟดำก็เอยแล้วก็กินพี่กล้วย อาหารเช้าจ้า อากาศดีดีจ้ะ เบิ่งแดดอันส่องกำลังพอดีพอดี อืมกาแฟก็น้ำหอมอะเอาค่ะ เริ่มต้นวันใหม่ก็ให้ทุกคนมีความสุขด้วยจ้า อันทำมาค้าขายก็ให้เจริญรุ่งเรืองเนาะ หน้าที่การงานก็คือกัน แล้วก็ให้มีความสุขทุกคน มา คลิปนี้ก็กินกาแฟดำจ้า ก็เออ Tutaphafan หรือว่าดื่มกาแฟดำค่ะ แล้วก็กินกล้วย กล้วยก็เป็นอาหารเช้าค่ะ เจริญอาหารเด้อันนี้ก็แบบสไตล์เอ้ย Tutaphafann เลยจ้ะเด้ออืมลมก็จะแม่นมีแหงพ่อแม่พี่น้อง แดดอ่อนๆ ลมเย็นๆจ้ะหั่นกำลังสมมันเหี้ยบ่เกิดเราแดดกันนะกำลังสมมันแดดอันอ่อนๆลมเย็นๆมันเหี้ยเขากีบเมฆแล้วจักหน่อยก็มาอีกเนาะค่ะเนาะธรรมชาติ ตื่นเช้ามาแดดอ่อน แดดอันส่องลมพัดเนาะค่ะเนาะ เบอไม้พัดไปพัดมานกร้องเพลงให้ฟัง ชีวิตก็เบิกบานไปอีกแบบหนึ่งเนาะเอ่ยว่า ถ้าตื่นมาฝนตกมืดก็เป็นอึบทึบอยู่แม่นบ่คะ อันนี้ตื่นเช้ามาแดดออก สว่างสดใสมันจ้าค่ะ สดชื่นค่ะ กระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉง ถ้าหน้าหนาวก็มีเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ หนาวลมพัดแรง หิมะลงเนาะค่ะเนาะ นกก็ฮอดน่ะบ่เห็นฮอดฮ้อง นกก็นกก็ย้านหนาวก็หลบ หลบไปซ่อนอยู่อันหม้องที่อุ่นๆเนาะ <coughs> บรรยากาศนี่ก็คือคุณประโยชน์เนาะค่ะเนาะ ธรรมชาตินี่ ถ้าน่ะ ถ้าเบิ่งจบเจียแล้วก็ ธรรมชาตินี่คือ คือความสุขเอ่ยว่า สดชื่น บ่ต้องซื้อต้องแลกเนาะค่ะเนาะ ตื่นเช้ามาบัดแฮ่งเปิดทางเบิกทางให้สดชื่น อันแดดก็ส่องก็ส่องเสื้อผิวก็มีแรงมีแรงค่ะ It's open.
แฟนเอ้ยน่ะมาดื่มกาแฟนำเอา เพื่อพ่อแม่พี่น้องมีความสุขเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อ สไตล์เอ้ย Tutaphafan สวัสดีเด้อจ้า